บนระเบียงบ้านเราเอง อันนี้คือต้นใบเงินจ้ะ ต้นครัสซูล่า ชอบมาก ตอนนี้นางเอานางออกมาไว้ข้างนอก เพื่อให้นางได้รับแสงแดดแล้วก็อากาศที่มันสดชื่นสดชื่นหน่อย อันนี้ก็ดอกไม้เหมือนกันจ้า ดอกไม้ชนิดนี้อยู่ได้ข้ามปีเลยนะ มันถ้าหน้าหนาวเราเอากลับเข้าไปในบ้านจ้ะ เราเก็บเข้าไว้ในบ้านมันก็จะอยู่ได้ แล้วพอหน้าร้อนเราค่อยเอาออกมา พอหน้าหนาวมันอากาศมันติดลบแล้วมันมีหิมะด้วยเนาะ มันก็ไม่ทนหนาวขนาดนั้นจ้ะ แต่มันอยู่ได้ข้ามปีหลายๆปีเลยจ้ะ อาจจะเป็นต้นใหญ่เลยก็ได้ ดอกเขาสวยดีนะ ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าบ้าน แต่ว่าเราไม่ทำทางเดินตรงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตรงนี้เป็นระเบียงบ้านไม่ใช่หน้าบ้าน เราก็เลยไม่กล้าทำทาง เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นทางเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทางสวีเดนทางเข้าบ้านส่วนใหญ่เขาจะทำเข้าด้านข้างจ้ะ อันนี้คือถนนใช่ไหม เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ไปเข้าบ้านด้านข้างอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าเป็นที่ไทยเราก็คงจะมีบ้านอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้คือด้านหน้า ไม่มีทางเข้าบ้านนะจ๊ะ จะมีทางเข้าคือด้านหน้าตรงนี้ บ้านเรามีต้นเชอร์รี่ด้วยนะ เชอร์รี่ขี้นก เป็นเชอร์รี่ป่า ลูกน้อยมากเลยปีนี้เพราะว่าอากาศมันหนาว มีแต่เม็ดละมั้งเนี่ย จะมีเนื้อให้กินไหม เดี๋ยวตอนมันสุกเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง นี่ก็คือบริเวณบ้านจ้ะ อันฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบให้ปลูกต้นไม้ดอก แฟนน่ะนะ เขาไม่ค่อยชอบให้ปลูกต้นไม้ เพราะว่าเขาอยากให้เป็นสนามหญ้าโล่งๆสวยๆ อันนี้เจ้าของบ้านเก่าเขาปลูกไว้ เขาบอกว่าปลูกไว้บัง ไม่อยากให้คนเห็น ไม่อยากให้คนที่ผ่านไปผ่านมามองเข้าไปแล้วเห็นว่านั่งกินกาแฟกันอะไรเงี้ยนะ ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ สำหรับเรานี่ โล่งๆกว่านี้หน่อยก็ดีเหมือนกัน ตรงนี้ก็ดูสิรกไปจนรกสมดเลย จนมองไม่เห็นเลยว่าไอ้มันมีบ่อน้ำพุอยู่ตรงนี้ อาจจะได้เอาออกจ้ะ ต้นดอกไม้สูงไป บดบังไปหมดเลย <laughs> ตรงนี้ก็รกจ้ะ ตรงนี้เขาก็ทำที่นั่งกินกาแฟเหมือนกัน ก็รกแล้ว ต้นดอกไม้หมู่นี้ก็เจ้าของบ้านเก่าเขาปลูกไว้ แต่ว่าต้นนี้เราซื้อมาปลูกเอง ดอกสวยเชียวแหละ กุหลาบพันปี สวยไหม สวยไหม ปีหน้าก็ได้ชมดอก ปีนี้ได้ชมไปอยู่จ้ะ แต่ว่ามันร่วงไปแล้ว ก็รัดยอดขึ้นมาอยู่ ถือว่ารอด ตรงรั้วข้างบ้านนี้เราก็มาทำรั้วใหม่ อ๋อ เป็นดอกแล้ว ดอกสีแดงนี่เอง ชอบอยู่ดอกไม้สีสดๆอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบพันปีเหมือนกันจ้ะ โรโดเดนดรอน อันนี้เป็นต้นหญ้าที่เราไปขุดมาจากข้างทาง เอามาปลูกแล้วก็เป็นดอกแล้วก็ขยายพันธุ์ สวยเลย ต้นโรโดเดนดรอนต้นนี้ตอนแรกเหมือนจะตายแล้วจ้ะ คราวนี้เราไปศึกษามาใหม่ว่า อ๋อ มันต้องใช้ดินเปรี้ยว ดินปลูกของมันโดยเฉพาะอะไรเงี้ย เราก็เลยเอาขุดขึ้นไปปฐมพยาบาลด้วยดินสำหรับปลูกต้นโรโดเดนดรอนโดยเฉพาะ แล้วก็พอมันฟื้นแล้วก็เอากลับมาลงดิน แล้วก็ซื้อดินสำหรับปลูกต้นกุหลาบพันปีโดยเฉพาะ นี่ดอกเขาจะเป็นสีนี้ สวยแน่ๆ สวยแน่ๆเลย ดอกไม้กำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะ หน้าร้อนของเรามีน้อย หน้าร้อนที่สวีเดนมีนิดเดียว เราก็ชื่นชมกับดอกไม้ไปจ้ะ หน้าร้อนนี่ เดี๋ยวหน้าหนาวก็ไม่มีอะไรจะมาอวดแล้ว หน้าร้อนนี้ก็ขออวดรอบๆบ้านไปก่อนนะจ๊ะ ดอกลิลลี่ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้จ้ะ แต่ว่าตอนบานนะเขาจะสวยมากเลยแหละ ถ่ายคลิปยาวเพื่อมาลง YouTube เป็นครั้งแรกจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็จะปรับตัวจ้ะ ขอบคุณทุกเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะคะ